แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ตอนนี้ควรทำอะไร ตอนนี้ควรจะมุ่งมั่นให้ชัดเจนนะคะ มันมีบางอย่างที่คุณลังเลสงสัยไม่เข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ขอให้คุณเชื่อใจค่ะ เส้นทางที่คุณเลือกนั้นมันใช่เสมอนะ ถึงแม้ชีวิตที่ผ่านมามันดูกระท่อนง่อนแง่นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าช่วงเวลานี้เหมือน คุณถูกเรียกให้เข้าสู่การตื่น การตื่นในเส้นทางที่คุณเลือก เส้นทางที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ คุณกำลังเปลี่ยนผ่านในเรื่องของการอัปเกรด ดี เอ็น เอ ทั้งจิตใต้สำนึกแล้วก็เส้นทางหลังจากนี้นะคะ เหมือนคุณจะปลดล็อกหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียว และเมื่อคุณได้เรียนรู้การปล่อยวางการให้อภัย คนเก่าๆ ศัตรูต่างๆของคุณ คุณจะปลดล็อกชีวิตของคุณได้สำเร็จไวมากยิ่งขึ้น และคุณจะเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมาได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ